ค่ะมื้อนี้ดอกชบาซ้อนเราก็บานอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็บานสองดอกเลยเนาะค่ะ ค่ะหนวดฤาษีถืกฝนก็งามงามเนาะจ้า โอ้ มุมเดิมๆเนาะจ้ะ เพิ่มเติมคือความเปลี่ยนแปลงหรือความงามคือเก่าเนาะจ้ะ ค่ะมุมนี้ก็สิพลาดบ่ได้คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง บานใหม่คือเก่าเนาะจ้ะ ดอกเก่ามันก็ร่วงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ดอกใหม่ก็บานออกมาเนาะจ้ะ ดอกบานบุรีเนาะค่ะ บานอีกแล้วจ้าพี่น้องอีกช่อหนึ่งเนาะจ้ะ ช่อนี้ก็บานเนาะค่ะพี่น้อง ดอกพังพวยก็บานหลายคักเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นได้น้ำฝนเพิ่นก็สิบานอย่างคักเลยเนาะจ้ะ สีบานเย็นเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นไม้ได้น้ำฝนก็งามคักเลยเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องบานอย่างงามอีกแล้วเนาะจ้า พาชมดอกไม้คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ความสดชื่นสดใสของดอกไม้เนาะจ้ะ เบ่งบานอย่างงามเลยเนาะค่ะ ดอกเทียนหยดเนาะจ้ะ เทียนหยดน้อยเฮาก็งามงามมีเอกลักษณ์ดีเนาะจ้ะ บานบุรีเนาะจ้ะพี่น้อง บานบุรี